อโอเคเวลาขณะนี้บ่ายโมงก็อีกสามสิบเก้านาทีตรงนี้เลยตีแตกตัดตกเลยนะครับว่าขอเท้าความนิดนึงนะครับท่านที่มาที่ไปมันจะมาจากตรงนี้ครับเบื้องต้นอันนี้พูดถึงเฉพาะลุงหงออย่างเดียวนะครับนะลุงหงอคือมันมีศูนย์วิจัยอยู่อันหนึง่งชื่อเป็นทางการนะครับ ศูนย์วิจัยพลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์และสิ่งแวดล้อมแปลว่าชาติชีวิตนี้ทำแค่สองเรื่อง <c oughs> นะคือเรื่องของอะไรนะเรื่องราวของมนุษย์กัแลกกันกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนอกนอกตัวมนุษย์มนุษย์กับมนุษย์นั่นก็กลุ่มหนึ่งแหละเป็นกลุ่มที่โอ้โหหนังน้ำซักกันมากแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็เหมือนกัน รอบข้างไประยะจากจุดที่เป็นจากที่เป็นต้นไปมันสุดตรงไหนก็ไม่รู้ว่าสิ่งแวดล้อมหาที่สุดไม่เจอนะก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ทั้งสองอย่างนะครับในเมื่อมีผู้คนพูดจังเรื่องของสิ่งแวดล้อมนสารพัดร้อยแปดนะครับก็ถือว่าเปิดประเด็นเลยนะว่าขออน,นุญาตใช้คำแนะนำกันแล้วกันนะศูนย์วิจัยพลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะครับเอาละเมื่อเช่นนั้นก็ต้องบอกว่า คำพูดเด็ดๆที่ลุงพูดทิ้งเอาไว้นะครับมันก็คือความร้อนกับแสงและเสียงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันแสงกับเสียงแยกกันไม่ออกค้นเป็นหนึ่งเดียวกันเช่นที่ใด้มีความร้อนที่ั่นจะมีแสงสว่างถือว่าเป็นหนึ่งก็ได้นะเราพูดแสงแสงกับเสียงก็พอ โอเคนะย้ำ okay, yeah. yeah. แสงกับเสียงสิงเดียวกันนะสมบัติเดียวกันเป๊ะทุกประการครับจะบอกว่าเกิดพร้อมกันก็ว่าอด้อันนะมันเป็นภาษามันพร้อมกันไม่ได้นะครับก็เป็นคนละคำกันนะครับไม่เป็นไรเรื่องแสงเรื่องแสงเนี้ยลุงจะให้ความสำคัญเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะสิ่งแวดล้อนมะฝนจะตกฟ้าจะร้องอะไรต่างๆนะก็อย่าใช้แสงแสงก็มีแค่นี้ครับท่านนะ วังไว้ดีอย่าให้ตกนะนะอยู่แค่นี้ยลุงจะนึกถึงตอนที่ไปสลายเมฆหยุดฝนที่อะไรละ่ะขุนน้ำนางนางนอนเนาะเสือสิบสองหมูป่านั่นนะครับนั่นะก็ลุงก็ใช้แสงกระบอกเล็กๆนั้นนิดเดียวเองนะครับก็สามารถที่จะสลายเมฆหยุดฝนได้ก็หมูป่าก็รอดมาได้ตรงนั้นนะครับแปลว่าฝนจากฟ้าไม่มี ที่จะเทมาถ้ามันเทมามันปริมาตรมันเยอะแยะมาะพื้นที่มันกว้างลงมาโหรับรองว่ายังไม่รู้ว่าหมูรอจ่าเอาเถอะนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ลุงทําเอาไว้ให้กับแผ่นด,ดินโลกแต่ก็อยู่เบื้องหลังนะครับไม่เป็นไรเบื้องหลังนะไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นต้องอยู่เบื้องอยู่เบื้องหน้าอีกแล้วนะครับนั่นก็ส่วนหนึ่งสองที่สองก็ไปสลายพายุใช่ไหมพายุโซนร้อนประบึกประบึก นครศิตมราชก็คือแสง,งนี่แหละครับแปลว่ามันกัดเศษเมื่อหลยวันเรื่องแสงนี่น,นะครับปลาหมึนมันคือเรื่องลมใช่ไหมอ่ายังไม่พอยังเดินทางไปญี่ปุ่นสลายเมฆหยุดหิมะที่ฮอกไกโดก็คือแสงอีกแหละ <laughs> ไปอะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรัสเซียไปสลายเมฆ อยู่ใมะเพื่อที่จะดูอะไรแสงออโรราที่โคโรลงนที่มันขึ้นมานั่นนะครับก็สลายมันได้แต่ไม่ได้ดูนะเอาเป็นว่าก็แสงอีกแหละก็แปลว่ารวมความแสงเนี่ยจะมาทําเรื่องสิ่งแวดลอ้อมทั้งหมดนะครับมีแค่นี้ครับท่านแสงนะก็ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรโอด,ดผลนะครับที่ไหนก็ได้อันสองนี่อ่าเห็นไหมก็อยู่แค่เนี้ย เรื่องของก็คอยสังเกตดูเรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่นะครับว่ามันจะเป็นมาตามที่เราให้ฟังไหมตั้งแต่เริ่มแต่วันนี้ก็แล้วกันที่แล้วมาอยังไงไงก็ก็อย่าไปโยงใหญ่มันมาเพราะว่าเราถือว่านาทีนี้มันเป็นเวลาบ่ายโมงกับอีก43นาทีนะที่บอกว่าอยู่จุดสูงย์สุดของพวกเขาวงพระจันร์ะ